โอ้ยเช็ดตกใจแป๊บสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับเจสตาร์ทกันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้อยู่กับเกม The Rake นะครับผมซึ่งอันนี้ไม่ใช่ภาคเดียวกับภาคเก่าอันนั้นที่ผมเล่นนอน ไอ้ภาคที่ผมเล่นไปอันนั้นเป็นภาค fan-made และซึ่งภาคนี้น่ากลัวกว่า เอ้ยแล้วกูจะเลื่อนเมาส์ยังไง ชิปหายแล้วไปเลย มีวิ่ง แล้วเราจะเลื่อนเมาส์ยังไงวะ เออ ไม่ได้วะ ได้แค่แบบเนี้ย กดแท็บแล้วแต่เลื่อนเมาส์เลื่อนไม่ได้โอ้ แบบแบบนี้คุณซันแนะนำผมมาให้เล่นนะใครจำได้ก็ ตั้งแต่คลิปชักไบค์นั่นเลย ว้าว อันนี้น่ากลัวว่ะอันนี้โอ้ยต้นไม้ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคนอยู่นี่ เฮ้ยเพื่อนเออเพื่อนเออหวัดดี โอ้ยประตู อ่าเออมีวิทยุเออวิทยุ มันมีปรับอันนี้มุมมองแม่งยากที่สุดแล้วแหละที่เล่นมา แล้วผมไม่สามารถไปเลื่อนเมาส์ดูชื่อตัวเองด้วยว่าผมมีเงินอยู่เท่าไหร่ หรือว่ามันต้องรอให้มันขึ้นมาเองวะ แล้วโอ้แช่ The Rake สามารถผ่านหลังคามาได้ถ้ามันมา ตอนนี้เราไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ไหน เปิดปิดไฟฉายได้นะเกมนี้เออ เกมนี้น่ากลัวภาคนั้นอีกไอ้ภาคที่ผมเล่นอ่ะอันแรกเลยอ่ะอันนั้นมันภาคแฟนเมด อันเนี้ยของแท้ ซึ่งเราควรอยู่กันเป็นกลุ่ม มันอยู่ไหนสักที่นึงอ่ะเอ้ยไม่กล้ามาคนเดียว อ้าวเฮ้ย บ้านอ๋ออยู่นี่ มุมมองมันก็มองยากหน่อยนะ ซึ่งเรามันเดินผลักมันเดินผลักกันได้นะเนี่ยมันเดินผลักกันได้ แล้วมุมมองก็จะเชี่ยขึ้นทันที งั้นเราไปกับ คุณผู้หญิงคนนี้ดีกว่า เฮ้ย โอ้ยตกใจ นึกว่าเดอะเล็กกู สมองไปหมดแล้วคุณซันบอกว่าภาคนี้เป็นภาคที่น่ากลัวมากนะ ซึ่งภาคนี้ไม่สามารถโกงได้ เออ เฮ้ย นี่ถ้ำ The Lake นี่หว่า นี่ไงกูเจอรูออกมึงแล้ว เอ้ย เจอของ ของนี่ได้สามารถขายได้แล้วเราก็จะได้ตังค์มาใช่ไหม โอเค ยังไม่ใช่ นี่คือถ้ำของ The Lake นะฮะ โอ้ย โอ้ย ตกใจ โอ้ย สะดุ้งหมด เสียงมันจะมาจากทางนั้น อ้าย มืดก็ขออภัยนะคุณผู้ชมเพราะว่า โอ้ย เฮ้ย เรียบร้อยมีคนโดน เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยหลายศพเลย โอ้ย คนหรือเปล่า โอเค คน โอ้ย เสียงมาจากทางนั้นน่ะ โอ้ย น่ากลัว เกมนี้น่ากลัวครับ แบบแบบนี้ มุมมองยากเว้ย อุ้ย เรียบร้อย ศพหนึ่ง อ้าว เมื่อกี้มันยืนกันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย ชิปหายแล้ว โอ้ นี่ไง ตามเขาไป เฮ้ย หลอน อ้าย ได้ยินเสียงอะไรอยู่แถวนี้ด้วย เสียงมันอยู่แถวนี้แต่ผมไม่รู้ว่าทิศมันอยู่ทางไหนวะ อันนี้ทางเดิน งั้นลองเดินตามทางเดินไปดูดีกว่า เผื่อมันจะมี เอ๊ะ นี่คือที่มาของเสียงนั่นสินะ โอ้ย ระวังนะ อันนี้ไฟดูดนะ อันนี้เราสามารถทำอะไรได้ กด E แล้วกด โอ้ย เจ็ด Power off What โอ้ย ไม่อยู่แล้ว โอ้ย สะดุ้งเลยกู เราไม่ควรเดินมาที่เราไม่ควรมาที่นี่ หาทางเดินกันนี่ไงทางเดิน อุ้ย อะไรวะ พลังงานติดเหรอ แปลว่าเมื่อกี้ผมไปปิดมันแน่เลย เอาทางเดิน เอาทางเดินมีอยู่แค่นี้แต่ต้องเดินเข้าป่า เราไม่ควรวิ่งนะ เราควรเก็บชาร์จ stamina ไว้ในการหนี The Rake ซึ่งตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงมันเลยว่ะ แต่เนี่ยถ้ำมันเลยเว้ย ตรงเนี้ยถ้ำมันเลย งั้นเราอยู่ตรงนี้เราอาจจะรอดก็ได้ เราจะได้เห็น The Rake วิ่งเข้าถ้ำ เสียงเพลงได้แปลกๆแล้วว่ะ เฮ้ยไม่ยิ่งรู้มันอยู่ไหนแล้วแต่ผมมาเดินวนกลับมาทางแน่ที่เดิมเลยเนี่ย มุมกล้องแย่มากบอกเลย นี่ไงทางเดิน แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เฮ้ย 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 ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้อยู่ไหน เออ เฮ้ยปิดไฟฉายก่อนมันมองเห็นไฟฉายได้ลืม เช้าแล้ว เอ้ยลองวิ่งมาดูอาจจะเห็นเดินเล็กมันวิ่งเข้าถ้ำ หรือเปล่า เออไม่เห็นว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยมันตีกูด้วยโอ้ยโอ้ยนั่นไงเดอะเล็ก โอเคตอนนี้เป็นช่วงรีแลกซ์เราก็จะรีบหา หาร้านค้า ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ มันกดดูมันกดเมาส์เลื่อนไปตรงนั้นไม่ได้ฮะ มันได้แค่หันน่ะโอ้ยเกมดีจริงๆอ่าฮะเดี๋ยว ได้ไหมไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้ ตอนนี้เป็นช่วงรีแลกซ์เราควร เอ้ยหาที่ไหนสักที่หนึ่ง นี่คือหลุมอะไรวะ ลงไม่ได้ด้วย อ๋อทางลงเดอะเลค มันมีร้านค้าอยู่แถวนี้สักที่หนึ่ง ตอนนี้เป็นช่วงรีแลกซ์ เราควรรีบไปให้ไวที่สุด ไปถึงร้านค้า ซึ่งร้านค้าอยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้นะ นั้นเกมเนี้ยหมอกแม่งโคตรหนาดูดิ เฮ้ย ร้านค้า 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 เอ้ย นี่ไงร้านค้า ใช่ไหม ใช่ นี่ไงร้านค้า
Welcome.
Welcome เอาไงดีวะ ไอ้นี่ต้องเติม เติม ใช่ไหมเปล่า ใช่ ไอ้เหี้ยเติม สามร้อย Robux สามร้อย point สิ่งที่เราควรมีเหรอ
Not only will you need cash, but you need guts to buy that.
แล้วผมสามารถซื้ออะไรได้บ้างวะ
Not only will you need cash, but you need guts to buy that. Come back anytime.
ชิปหาย ลง
Come back anytime.
อย่าเพิ่งปิดร้าน ได้โปรด
Come back anytime.
ผมจำได้ว่าลุง ลุง อย่าเพิ่งปิดร้าน ลุงปิดร้านไปแล้ว ลุง โอ้ย ปิดร้านทำไม แล้วเงินมันดูตรงไหนวะเนี่ย ดูไม่ได้เลยด้วย เดี๋ยวเล็กมันมองเห็นแสงไฟด้วยนี่แหละประเด็นเลยเว้ย ไอ้นี่ขอบแมปนี่วะ โอ้โห มันคนตายไวมาก เฮ้ย ข้างบน ไปเลย ไป ขึ้น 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 ไอ้ห่า ขึ้นสิวะ เออ ไอ้เชี่ยนี่ กูจะจำหน้าไว้ ขึ้นไป ขึ้นไป เออ เฮ้ย มัน มันเห็นเรา มันอยู่ไหนวะ โอ้ย พ่อมึง โดด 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 เร็ว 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 ลงสิฟะ ไป มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน เฮ้ย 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 ขอบแมป เฮ้ยยังไง ตาเป็นไฟเลย อุ้ย กลัวแล้วจ้า ขึ้น ไอ้เจมส์ขึ้น เออ อุ้ย หลายศพมากเมื่อกี้ แม่งบุฟเฟ่เลยข้างบนมึง เราสามารถเปิดไฟส่องดูข้างล่างได้ เปิดไฟแบบนี้คือการล่อมาเลยนะเว้ยจริงๆ แต่ผมเชื่อว่ามันไปไกลแล้วล่ะ ไม่ไกลแล้วเว้ย ไกล ไกลไหม ไกลไหม ไม่ไกลแล้ว โอ้ย เจ็บ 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 เจ็บมาก เจ็บมาก เจ็บ เจ็บมาก วิ่ง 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 เจ็บ โอ้ย โอ้ย เจ็บ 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 โอ้ย บ้านพ่อค้า พ่อค้า ผมเข้าอยู่ด้วยคน เชี่ยแม่ง มันเห็นแสงไฟมันวิ่งกลับมา เฮ้ย เฮียพ่อมึงอยู่ข้างหน้ากูเลย เฮ้ย เฮ้ย มันตามกู มันตามกูมาเจ็บ go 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 stamina เพิ่มช้าเกิน stamina เพิ่มช้า เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว แล้วจ้า มันเห็นแสงไฟเว้ย นี่เราก็อยู่คนเดียว โอ้ย ไม่ขอบแมปแก้ว ตรงไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่เลย กลัว กลัวแล้วจ้า กลัวแล้วจ้า ไอ้เหี้ยกูวิ่งวนกลับมาที่เดิมพ่อมึงเหรอ เฮ้ย เพื่อนอย่าไปทางนั้น มันอยู่ตรงนั้น ไปโชคดี เฮ้ย กูก็ไม่ได้วิ่งไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยมันวิ่งวนเฉย เออ โอ้ย เรียบร้อยโดนแน่มึง นั่นไงเสียงแบบนั้น เรียบร้อย โดนแล้วหนึ่งคน ไอ้คนนั้นหรือเปล่า เนี่ยมันอยู่ตรงขอบแมปเนี่ย ฉันกลัว แล้วมาทำอะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้ เอ้ย มีตังค์สิบสามไม่แย่คนออกไปเยอะเลย นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แท่งเหล็ก ถ้าผมอยู่รอด ตังค์ผมจะเพิ่ม เฮ้ย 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 คนเปล่าวะ เฮ้ย สวรรค์ เฮ้ย เพื่อน อยู่ด้วยคน เฮ้ย อยู่ด้วย ปิดเลย ปิด ไอ้เหี้ย กูจะปิดประตู กูจะปิดประตู ปิดประตู ปิดสิจ๊ะ ประตู เออ โอ้ย เฮ้ย รอดแล้ว เฮ้ย ปิดประตูสิ เปิดประตูหาพี่มึงเหรอ เปิดหาพ่ออีกแล้วเลยเหี้ยอย่าโดนเด็กฆ่าตายไอ้ควย อยากเปิดก็เปิด แล้วมันกดใช้ยังไงวะ ไม่รู้อ่ะ โอ้ย เสียงอยู่ทางขวา ทางนั้นแน่เลย โอ้ย ดีนะ ไฟฉาย infinity ไม่มีแบตหมด ภาคนี้ระทึกว่าระทึกกว่าภาคแฟนเมค ตอนนี้ตังก็สิบสามบาทเหมือนเดิม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกูตาฝาด ใช่ตาฝาดอะ เฮ้ย หัวใจ เนี่ยมันต้องอยู่แถวเนี้ย เฮ้ย โอ้ยเสียงทางนู้นว่ะ มันมาจากทางนู้นนะเสียง เฮ้ย ไม่ดีแน่ เฮ้ย หัวใจ เต้นตุบตับเลย เฮ้ย ขอแค่รอดพ้นคืนนี้ไป ก็พอแล้ว เฮ้ย ขอให้รอดไป ถ้าอยู่แบบนี้เราคงไม่ดีแน่ๆ โอ้ย ตกใจ เอ้ย รอดเว้ย รอด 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 เรารอด เฮ้ย สวย เฮ้ย รอด นั่นไง เดอะเล็กกำลังวิ่งเข้าถ้ำเว้ย คุย คุย เฮียนี่ เฮียนี่ เฮ้ย เขาทำไปคุย โอเค ร้อยยี่สิบสี่บาท อยากตายขึ้นทันทีเลย ตอนนี้เวลารีแลกซ์ โอ้ย แต่ไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะเล่นต่อใน part หน้าของเพื่อนแล้วกันนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องเกมสตาร์ด้วยครับผม ก็มี True Wallet นะ สามารถโดเดทมาก็ได้นะ แล้วจะมีแฟนเพจด้วยนะ ซึ่งนานๆทีจะเข้าไป โอเค แต่ผมก็ต้องขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะมาเล่นกับเพื่อนในภายภาคหน้านะ ซึ่งก็จะมา เพื่อนที่จะมาเล่นก็จะมีคุณซันแล้วก็คุณมิยากินะฮะ ก็ติดตามรับชมกันได้ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ใครอยากเล่นแบบนี้นะฮะ บ๊ายบาย จุ๊ๆ อ้าว จะไปยังไงวะเนี่ย ไปยังไง เฮ้ย